โย่สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ขวัญดอน Channel นะครับ ตัวคนเดียววันนี้นะครับ ไม่มีน้องขวัญนะครับ เพราะว่าน้องขวัญไปทำงานหลาย ๆ คนถามเข้ามานะครับ น้องขวัญทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ส่วนผมอยู่ที่สุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแรก ๆ เลยมั้งแบบหลังจากที่ห่างหายไปนานมาก ๆ กับการที่อัพคลิปวิดีโอลงช่องขวัญดอน Channel นะครับ ไม่ได้อัพแบบโหนานมากๆนะครับ เกือบปีแล้วมั้งต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ที่ติดตามน้องขวัญนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนมาดูแบบบ้านของผมกัน รู้สึกตื่นเต้นมากกำลังจะมีบ้านที่เป็นบ้านครอบครัว ก็คือที่จริงอ่ะผมก็มีบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านของผมนะครับที่สร้างด้วยตนเองนะครับ แล้วก็อยู่คนเดียว แต่อนาคตของเราเนี่ยก็ต้องมีครอบครัว ซึ่งก็ครอบครัวของเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ การทำที่อยู่นะต่างๆ มันก็ต้องสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับในคนครอบครัวเรานะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีการสร้างบ้านขึ้นมาอีกหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามที่คนได้รู้ว่าผมต้องไปอยู่ที่บ้านน้องขวัญนะครับ ซึ่งเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเดินทางไปอีกประมาณเกือบสิบโล แต่ไม่เป็นไรผมไม่ทิ้งบริเวณที่นี่แน่นอน และก็ผมก็จะไปอยู่ที่นู่นนะผมก็ยังปลูกผักปลูกอะไรเหมือนเดิม และก็สถานที่ตรงนั้นเนี่ยวิวสวยมาก น้ำอุดมสมบูรณ์ ข้างๆเป็นทุ่งนานะครับ มองไกลๆเป็นยอดเขา สวยจริงๆนะครับ ผมก็เลยแบบไปอยู่ก็ได้ <laughs> คือบ้านหลังนี้นะครับ เราสองคนเนี่ยได้หาแบบหลายแบบเยอะมากนะครับ ก็มาเจอแบบบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งไปเจอในเพจของต่างประเทศ เห็นครั้งแรกแล้วทั้งสองคนเนี่ยว้าวนะครับ ชอบมาก คือแบบบ้านที่ผ่านมาไม่เคยแบบว่าอีกคนหนึ่งชอบ อีกคนหนึ่งไม่ชอบ อีกคนหนึ่งชอบ อีกคนหนึ่งไม่ชอบ คือมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ แต่พอมาเจอบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งสองคนเห็นครั้งแรกคือชอบเลยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเอาแบบบ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็เลยเอารูปภาพตัวนี้เนี่ยไปให้พี่ที่รู้จักนะครับ เป็นพี่ในโรงเรียนเก่านะครับ ให้ทำการสเก็ตทำการวาดแปลนแปลนบ้านเนี่ยออกมานะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาแล้วก็โอเคมากๆนะครับ แล้วก็งานออกมาก็ดีนะครับ รายละเอียดดี แล้วก็พูดคุยกันเองด้วยแต่ถ้าเกิดไปจ้างที่เป็นแบบในเฟซในเว็บอะไรต่างๆเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน นะครับ บางรายอยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับ คือขึ้นอยู่กับแบบบ้านด้วยนะ บางแบบบางแบบเนี่ยมันยาก มันแบบมีอะไรซับซ้อน มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะแพงขึ้นไปอีก ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นภาพที่เขาแบบเป็นแบบจำลองขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ป้าง อ่า นี่ครับ อันนี้คือเป็นแบบหน้าบ้านนะครับ ก็ ดูแบบเรียบๆ เป็นเหมือนโมเดิร์นผสมยุโรปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ไม่รู้ผมเดาถูกหรือเปล่านะ <laughs> ว่าผสมยุโรปนะครับ ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะฮะ ทั้งสีทั้งอะไรเนี่ยผมชอบเรื่องสีการออกแบบนะครับ แล้วก็การจัดตรงวงต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ดูชอบเลยนะครับ ก็มาดูส่วนต่อไปก็อันนี้ในส่วนหน้าบ้านนะครับ ดูมุมมุมสูงหน่อยนะครับ ก็ อ่าดูหน้าบ้านจัดตรงจัดต้นไม้นะครับชอบนะครับบริเวณรอบๆไม่รู้จะจะสร้างแบบนี้ได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับเป็นด้านข้างที่เอาอ่าจะทุกคนจะสังเกตว่าตรงเนี้ย อ่าเป็นเป็นกระจกนะครับที่สามารถเปิดได้นะครับเป็นที่นั่งเล่นนะฮะ ตรงเนี้ยผมออกแบบไว้ว่า จะแบบเปิดกระจกหรือเปิดม่านออกมาเนี่ยก็จะเห็นวิวทุ่งนานะครับซึ่งฝั่งฝั่งนี้ที่พื้นที่ของผมเนี่ยมันเป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาพอดีแล้วก็ก็เลยเอาฝั่งนี้หันไปฝั่งทุ่งนานะครับ อันนี้หลังบ้านนะครับเป็นหลังบ้าน อ่าอันนี้เป็นแปลนแบบคร่าวๆนะครับก็ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับประตูเข้าไปจะก็จะเป็นอ่าอ่ะผมลืมบอกไปนะฮะแบบบ้านของผมนะครับจะมีสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับก็ตรงเนี้ยเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเดินเข้ามาก็จะเจอห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีนะครับก็แล้วก็ห้องครัวอันนี้เป็นห้องครัวที่ห้องครัวกับห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเป็นห้องเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้คือเรายังตัดสินใจว่าเราอาจจะทำเป็น ห้องแยกกันเลยก็คือเป็นห้องครัวกับห้องนั่งเล่นนะครับห้องครัวก็จะมีประตูเปิดปิดนะครับให้ ให้ให้ดีเพราะว่าบางทีเราทำอาหารที่มีกลิ่นมีอะไรต่างๆเนาะ มันจะได้ไม่เข้ามาในห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยก็ก็ยังคิดยังตัดสินใจไม่ได้นะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่ตัวเนี้ยมันก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีห้องน้ำนะครับในตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องทางเดินไปห้องนอนห้องที่สองแล้วก็ห้องที่สามมันจะมีห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ คือแบบคนที่มาแบบเป็นแขกเป็นอะไรต่างๆก็จะเข้าห้องน้ำนี้นะครับส่วนห้องน้ำนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับของ ของเจ้าของบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแบบภายในแล้วนะครับคือผมอาจจะไม่ได้แต่งได้ถึงขนาดนี้หรอกนะครับเพราะว่าด้วยงบประมาณอะไรต่างๆนะครับคืองบประมาณเรามีจำกัดจริงๆนะครับ ก็คือค่อยๆทำไปอันนี้ในห้องครัวนะครับที่เป็นภาพอันนี้ห้องนั่งเล่นนะครับอันนี้ชอบชอบชอบสไตล์แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นห้องครัวนี่ฮะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องครัวติดเลยก็คือเหมือนกับว่าเขาทำเป็น ห้องโล่งแล้วก็เขา built-in เอานะครับอันนี้ในรูปนะเขาจะเป็นอย่างนั้นด้วยการใช้งานจริงดูเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยก็ก็คงรู้ว่ามันกลิ่นแรงมากนะครับ ห้องนอนเล็ก นะครับอันนี้ห้องนอนหลักนะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้แล้วก็นี่ประตูออกไป ไปแบบยันข้างนอกแล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ เป็นแบบที่แบบจำลองขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ สิ่งแรกที่ จะทำการเปลี่ยนนะครับ จากแบบที่เราทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ แล้วเรามาพูดคุยกันแล้วก็มาดูในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในช่วงนี้นะครับเพราะมีบางอย่างที่ราคาแพงมากๆนะครับ อย่างเช่นเหล็กนะครับ ราคาขึ้นเท่าตัวเลย ก็เป็น ราคาที่แบบมหาโหดมากๆนะครับ จนร้านวัสดุก่อสร้างเขาแนะนำมาเลยว่าอย่าเพิ่งสร้างบ้านในช่วงนี้ เพราะว่าเหล็กมันแพงมากๆนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเหล็กมันขึ้นแล้วเนี่ยมันจะลงหรือเปล่า หรือมันก็ขึ้นอยู่อย่างนั้นเลย ผู้รู้ตอบผมหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ คือผมมองว่าเหล็กมันขึ้นก็คงจะขึ้นเลยนะครับ มันไม่มีลงนะครับ มันเล่นกระโดดสูงแบบโอ้ข้ามเท่าตัวของมันเลย ก็อันนี้คือเป็นตัวแรกที่เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนจากหลังคา ซี แพ็ค ซึ่งหลังคา ซี แพ็ค เนี่ยมันมีข้อดีของมันก็คือมันเงียบมันเย็นนะมันเก็บเสียงนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของมันนะครับ ข้อเสียของมันคือมันหนักมากๆนะครับ หนักมากๆ แล้วก็มีราคาแพง และพอเรื่องด้วยน้ำหนักของมันเนี่ยโครงสร้างของตัวบ้านของหลังคาเนี่ยก็ต้องแข็งแรงตามไปด้วย ก็เป็นที่มาของการใช้เหล็กก็ต้องเยอะต้องหนาต้องใหญ่ ก็บวกด้วยต้นทุนที่เราต้องซื้อพวกนี้ลงทุนไปพวกนี้ต้องก็เยอะ เราก็เลยตัดสินใจคุยกับน้องขวัญนะครับว่า เรา เปลี่ยนไหม เพราะว่ามันถ้าแค่หลังคาโครงสร้างอะไรพวกนี้โอ้เราหมดเยอะมากนะฮะก็เลยจะเปลี่ยนจาก ซี แพ็ค เป็น เมทัลชีต เป็นหลังคาเหล็ก เมทัลชีตเนี่ยมันทนมันอยู่ได้นานนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเสียงดังนะครับ ฝนตกทีนี่แบบป๊อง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 แต่คือเราก็แก้ด้วยวิธีการทำฝ้านะครับ เพื่อเก็บเสียงเราได้ลดงบประมาณลดอะไรต่างๆ ได้เยอะเลยนะครับ ก็ได้คุยกับคุณพ่อแล้ว คุณพ่อก็แนะนำมาอย่างนั้น พอเราเปลี่ยนเป็นเมทัลชีตแล้วเนี่ยโครงหลังคาตามที่ทุกคนเห็นนะมันชันมากๆนะครับ มันชันมากๆเลยดูมันชันนะครับ มันชันแบบแบบอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของการ ทำโครงหลังคาแบบ ของตัว ซี แพ็ค นะครับ เพราะว่ามันต้องทำชัน ถ้าถ้าไม่ทำชันเนี่ย มันไม่ค่อยชันเนี่ย มันน้ำอาจจะรั่วนะครับ มันอาจจะรั่วซึมได้ ก็จะมีการแก้ให้มันแบบเขาเรียกว่าให้มันเตี้ยลงนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ หลังคามันจะได้ไม่ชันมากนะครับ มีการย่อย่อยตรงเนี้ยนะครับ ให้ลงมาตัดอาจจะตัดเหล็กหรือลดเหล็กความยาวของเหล็กตรงเนี้ย นะครับ ให้ลงมาอีกนะฮะมันจะได้ไม่ชันมากเนาะเนี่ยก็คือวิธี เปลี่ยนแล้วก็วิธีแก้นะครับผม การทำบ้านในครั้งนี้เนี่ยผมจะทำการควบคุมซื้อวัสดุอุปกรณ์เองทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการจ้างแบบไม่ได้เป็นจ้างเหมาทั้งหลังนะ เป็นการจ้างเหมา บางอย่างนะครับ อย่างเช่น ตัวโครงสร้างก็จะทำการให้ ให้เป็นการเหมาไปนะครับ ส่วนงาน งานก่อบล็อก งานปูน งานเทพื้น ปูกระเบื้อง ทำฝ้า สีหรือตกแต่งอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นแบบ รายวันนะครับเป็นรายวันก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะได้ลดในส่วนของ ต้นทุนในเรื่องของการจ้างได้ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะไปคุยกับ ช่างที่แบบเป็นแบบช่างก็เป็นทีมของพ่อนั่นแหละ <laughs> เออไม่ผมต้องมันคุยเหมือนห่างเหินเนี่ยนะฮะก็คือจะให้ทางทีมของคุณพ่อเนี่ยทำในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างมีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของตั้งแต่ขุดหลุมลงเอาเสาลงหลุม ทำโครงโครงหลังคามุงหลังคาทำฝ้าบางส่วนแล้วก็มีอะไรเทคานนะฮะแล้วพวกนี้ก็คือจะเป็นงานโครงสร้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นผมจะให้เป็นการรับเหมาไปในส่วนงานต่อไปพวกงานปูนงานกระเบื้องงานอะไรต่างๆเนี่ยหลังจากที่โครงสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นรายวันแล้วก็พาพี่ๆพาน้องๆพา ญาติๆนะครับไปช่วยกันทำคือเราเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรสร้างรายได้สร้างงานให้กับคนในครอบครัวสร้างงานให้กับญาติของเราได้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะโอเคสำหรับการสร้างบ้านนะครับ อี พี แรกในวันนี้ก็คงจะ ประมาณนี้นะครับอัปเดตนะครับก็จะอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับในผ่านช่องขวัญดอน Channel นะครับอาจจะเห็นแค่ผมคนเดียวก่อนเนาะถ้าเกิดในช่วงไหนที่น้องขวัญ สามารถกลับมาบ้านได้ก็จะทำคลิปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าน้องขวัญก็คงจะมาตรวจสอบมาติดตามการสร้างบ้านอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าน้องขวัญคือก็อยากจะได้บ้านเร็วๆนะครับผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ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  <laughs> บ๊ายบาย